หนาวไหมหนาวครับหนาวแล้วก็อากาศประมาณแบบ
เออ
สิบถึงยี่สิบครับแล้วก็เป็นทริปแรกที่แบบไปครบแบบครบทีมครบบ้านจริงๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็ได้แบบมีเขาเรียกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆเพราะตัวเองก็ไม่เคยไปเที่ยวที่เกาหลีเลยได้แบบไปดูบรรยากาศไปดูไลฟ์สไตล์ไปกินอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเป็นประเทศที่แบบรู้สึกชอบมากครับ
อืม อืม
หนาวแต่อากาศแต่คือแบบใจอุ่น
พายเลยไหมคะ
เออใจอุ่น
เนาะ
สนุกดีครับ
เอ
ทุกอย่างดีครับ
ใครใครเป็นไกด์ให้เราด้วยไหมคะ
หลายคนบอกว่าเออ
ครับ
หลายคนบอกว่า
มีไกด์ดีมีไกด์ดี
ใช่น้องพายคือเป็นเขาเก่งมากแล้วเขาก็น่ารักมากที่เขาเป็นไกด์ให้ทุกคนเลยแล้วเขาก็แบบพาทุกคนไปทุกที่แล้วก็ทำทุกอย่างเกือบทุกอย่างเลยครับอะไรที่เราช่วยเขาได้เราก็เราก็ช่วยบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่ว่าพูดภาษาเกาหลีไม่ได้เขาก็จะแบบโซโล่เกือบเดี่ยวเลยใช่ครับ
มีพาเราไปที่พิเศษแบบสองคนอะไรอย่างงี้ไหมคะ
เอ่อไปที่พิเศษส่วนใหญ่ไปด้วยกันหมดเลยครับแต่มีมีวันหนึ่งที่แยกไปเอ่อไปกับพี่ณเดชน์กับยาย่าแล้วก็
อืม อ่า
อ่าเรา
อีกแก๊งหนึ่งเขาก็ไปเดินอีกอีกจุดหนึ่งเราก็ไปดูแบบอะไรที่มันแบบไปดู art museum ไปดูอะไรอย่างงี้ก็มีมีแยกไปเหมือนกันครับผม
อืม เขาบอกทริปนี้ไปกันเป็นคู่ๆเลยอะไรอย่างงี้
เออไปกันเก้าคนก็ไม่เป็นคู่สิครับ
เออ
แต่ก็มีแยกตัวเป็นคู่ไงที่เจมบอกวัน
ในเออในส่วนของเราก็เป็น
ไม่คนที่เก้าเป็นช่างภาพอย่างนี้หรือเปล่า
สุดท้าย
ผมไง ไม่ก็มีเออเป็นคู่ไหมก็นั่นแหละครับเป็นคู่ที่แบบไปด้วยกันแล้วก็มีจับกลุ่มกันไปเที่ยวครับผม
เออ
ไอะอย่าง moment ไปดู museum กันสองคนอย่างเงี้ยมันเป็นไง
ไปกันสี่คนนะไม่ได้ไปสองคนครับไปกันสี่คนแต่คือคือทริปเนี้ยต้องบอกว่าเป็นทริปที่แบบไปกันหมดทุกคนแล้วก็ได้ได้ enjoy อะไรอะไรด้วยกันอะไรเงี้ยครับผม
อืมอืมนั่นได้บอกว่าคู่เรามีทั้งแบบสิ่งที่มันลงได้ลงไม่ได้เลยครับเขาถ่ายอะไรไว้เยอะมากเลย
เออเขาเห็นเขาเขา
รูปใช่ไหมครับ
เขาบอกคู่เราน่ารักเห็นแล้วแบบเขาก็ยิ้มอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ผมก็คิดว่า ก็ก็น่ารักดีครับ
เออแสดงแสดงว่าเราก็เราก็ได้เห็นที่ที่เขาถ่ายไว้
น่ารักดีครับ เห็นครับเห็นครับก็เห็นว่าน่ารักดีครับผมแต่ว่าเราก็เลือกรูปที่แบบรูปความน่ารักแต่อาจจะแบบหน้าอาจจะแบบอย่างนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้ลงรูปนั้นครับลงรูปที่แบบเออทุกคนแบบโอเค
เออ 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 เออพอพอไปเที่ยวด้วยกันแบบนี้มันรู้ใจตัวเองมากขึ้นไหมคะ
ใช่ครับ อืมก็ถ้าถามตอนนี้นะครับพอเราได้รู้จักเขามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบ หนึ่งเขาน่ารักแล้วก็มีการ
พี่ก็เป็นไร
มีน้องเขาน่ารักครับแล้วก็เลยแบบมาถึงจุดนี้เราก็รู้สึกว่ามีความใช้คำว่าขยับความสัมพันธ์
เออ
ที่
ตอนตอนนี้มันขยับมาขั้นไหนอะคะพี่เจมส์เรียกว่าอะไรดี
ที่ที่ได้ คือผมไม่รู้จะเรียก คือถ้าเป็นคนอื่นเขาคงอาจจะมีคำคำนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวเองเราเราไม่อยากใช้คำนั้นเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเรารู้จักเขามานาน
เออ อืม
แล้วก็มันอาจจะไม่ใช่เป็นแบบเป็นเป็นแบบ คำนั้นทีเดียวแต่ว่ามันคือการขยับความสัมพันธ์ที่แบบใกล้ชิดกันมากขึ้น
เออ
มันข้าม friend zone มาแล้วเนาะ
แสดงแสดงว่าตอนนี้คือเกิน
ข้ามเป็นโซนครับ
เออ
คือเกินเพื่อนเออเกินเพื่อนไปแล้ว
ข้ามเป็นโซน ข้ามเป็นโซน ครับใช่ครับใช่แล้วก็แบบได้คุยกันได้แบบเอ่อเป็น
เออ
support ซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าอาจจะไม่ไม่รู้จะใช้คำนั้นได้หรือเปล่าแต่ว่าณตอนนี้คือมันก็เป็นอะไรที่แบบพัฒนาขึ้นไปครับ
เออ อ่า
ความน่ารักของพายคืออะไรคะ
นานนานยังคะ
ความน่ารักของน้องพายคือ เขา เขาเป็นคน เก่งมากๆแล้วเขาก็เป็นคนที่ถ่อมตัวครับแล้วเขาก็ เป็นคนจิตใจดีดูแลทุกคน
อืม
แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเออเขา เขาเป็นคนเข้าใจเข้าใจทุกคนแล้วเข้าใจเราได้แล้วทำให้แบบเออทุกอย่าง
อืม
ที่แบบรู้จักกันมาเนี่ย พอวันนั้นแล้วมาถึงวันนี้เรารู้สึกว่าเออเขาน่าจะเป็นคนที่แบบเราอยากจะรู้จักมากขึ้น
เราเป็นคนสารภาพของเขา
เออ
ครับใช่ครับ
ก่อน
เออ
ก็บอกไปเลยว่าเออแบบ
คุณเจมส์มันมี
รู้สึกอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ moment นั้นน่ะยังไง
moment ยังไงนะตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ใช่ moment แบบหวือหวานะครับมันก็เป็นแค่เหมือนการแบบ เหมือนตื่นมาวันหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่ามันแบบอากาศมันเปลี่ยนอะไรเงี้ยเป็น feel แบบนั้นเลยใช่ใช่ใช่
มันเปลี่ยนยังไงคะท้องฟ้าเป็นสีชมพูหรือไงคะ
เราเราบอกเขาว่าอะไรพี่เจพอพอ พอเราได้ไหมเราเราบอกเขาว่าอะไร
เราก็แค่บอกว่าเออแบบ รู้สึกเอ่อ ทุกครั้งที่ห้าปีที่ผ่านมาที่เราเอ่อรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบเป็นเป็นช่วงเวลาที่แบบสม่ำเสมอแล้วมีแต่สิ่งดีๆก็เลยแบบอยากจะแบบทำให้มันเป็นไปเรื่อยๆเป็นเป็นไปในอนาคตไปอีกนานๆอะไรอย่างนี้ครับ
ชาวเน็ตไลน์
ใช้คำประมาณนี้
เออรี react ที่
แล้วพายว่าไงบ้าง
เขาก็มองเขาก็อาจจะแบบมีแบบ
เขา
เออ
เอ๊ะเหรอ
ไม่เขาก็อาจจะมีแบบเออ
อันนี้พิมพ์บอก
พูดด้วยพูดด้วยใช่พูดด้วยครับพูดด้วยครับ
พูดต่อหน้า
แล้วเขาแล้วเขาลบตาเราไหมคะ
ใช่ ไม่ไม่ได้หรอกเพราะเขาเหมือนอาจจะอึ้งๆด้วยคำพูดที่ผมใช้อะไรอย่างเงี้ยครับแบบเอออะไรสม่ำเสมออะไรเขาก็จะงงๆหน่อยแต่พอพอพอได้ message ไปแล้วเขาก็เลยแบบอืม ก็เลยบอกมาว่าแบบเขาก็ยินดี
เออ
ใช่ที่จะแบบ
แล้วเขาคิดเหมือนกับเราไหมเขาบอกไหม
เขาอาจจะไม่ได้พูดคำนั้นทีเดียวครับแต่คือก็เป็นการแบบรู้กันว่าต่างคนก็ต่างขยับความสัมพันธ์ครับผม
เออ
แต่เขาไม่ได้ถามใช่ไหมว่าจีบปะเนี่ยหรือว่าแบบว่า
เขาอาจจะเป็นเพราะว่ารู้จักกันมานานครับมันก็เลยข้ามแบบคำว่าแบบต้องมานั่งจีบหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็อย่างที่บอกทั้งหมดที่เกิดขึ้นเราก็ต้องแบบบอกให้เอ่อ
อืม อืม
เขาเรียกว่าผู้ใหญ่รับรู้อะไรอย่างเงี้ยผู้ใหญ่คนรอบข้างที่สำคัญหรือใครถามเราก็จะบอกไปตามตามความเป็นจริงอะไรอย่างนี้
อืม พอพอมันเกิดขึ้นแล้วมันความรู้สึกมันยังเหมือนเดิมไหมนะตอนนี้ที่แบบต่างจากที่คบกันมาห้าปีไหม
เอ่อ ก็ต้องยอมรับครับว่ามีความพิเศษมากขึ้นมีความพิเศษมีความแบบเอ่อเขินๆมากขึ้นเขินเมื่อก่อนอาจจะเขินไม่รู้จะพูดอะไรตอนนี้อาจจะเขินอยู่ใน
อืม
moment อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เป็นความรู้สึกที่ดีแต่ว่าด้วยความที่ว่ารู้จักกันมาห้าปีมันก็ทำให้ทุกอย่างมันชีวิตประจำวันเหมือนเดิม
อืม
ใช้คำนี้พูดการพูดคุยกันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับกัน
มีคำจำกัดสถานะพิเศษในครั้งนี้ไหมคะเจมส์ค่ะ
อืม
คนพิเศษหรือว่า คนของหัวใจ
เฮ้ยลงทุนว่ะ
ผมไม่เคยคิดนะครับแต่ว่าถ้าถ้าถ้าต้องพูดตอนนี้ก็คือเป็นคนพิเศษครับผม
เออ
เป็นคนของหัวใจก็น่ารักดีครับผมคนของหัวใจก็น่ารักดีครับใช่
เออ
เราเราเรียกกันว่าอะไรคะ
เรียกน้องครับ
น้อง
เรียกน้องพายอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาเรียกเราว่าอะไรคะ
พี่เจมส์ครับพี่เจมส์
เอ๊
ก็ยังก็
ยังไม่มีชื่อแบบว่าตั้งกันเองสองคนอะไรอย่างเงี้ยนะ
ยัง ยังไม่มีครับยังไม่มีใช่
อ๋อยังยังใช้คำเดิมอยู่ใช่ไหมคะเจมส์
แล้วก็ส่วนใหญ่เวลาคุยกันก็จะคุยกันเป็นภาษาอังกฤษนะครับมันก็เลยทำให้แบบเป็น
มันอาจจะไม่ได้มีความมุ้งมิ้ง
ครับ ไม่ไม่เบสแต่คือแบบข้ามข้ามไปเลยแบบก็คือพูดไปเลยอะไรเงี้ยแล้วก็รู้ว่าพอพูดภาษาอังกฤษจะเป็นคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
เออมันอาจจะไม่ได้มุ้งมิ้ง
แต่เดี๋ยวเขาคงเรียกเบฟเนาะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับผม
เออ
ไม่รู้เหมือนกัน
จะกลายเป็นคนข้างรักไหมคะ
คลั่งรักไหมก็ผมว่า อาจจะเป็นในรูปแบบที่แบบมินิมอลอะครับคือไม่ได้แบบไม่ได้แบบเอ่อชัดมากอะไรอย่างนี้ในในในมุมของการปฏิบัติแต่ว่าลึกๆข้างในเราก็คือเราก็รู้สึกแหละใช่ไหมครับแต่ว่าเวลาโชว์หรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรา
อืม อืม
มันรู้จักกันมาสักพักแล้วมันก็เลยไม่ได้หวือหวามากครับผม
คนรอบข้างเป็นไงคะ
คนรอบข้างก็ถ้าพ่อแม่ก็ยินดีดีใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ได้พูดก็ได้อย่างที่บอกได้บอกผู้ใหญ่ได้บอกคนรอบข้างได้บอกเพื่อนๆไปไปประมาณหนึ่งแล้ว
อืม
ทุกคนก็ดีใจที่เราได้มีโมเมนต์วันนี้ครับเพราะว่าเขาก็บอกว่าอายุก็ จะสามสิบแล้วอะไรเงี้ยน่าจะน่าจะมีมีได้แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอรู้ว่าเป็นกับน้องเขาก็ยิ่งยินดีครับผม
อืม
สรุปว่าคู่
เจมเจมว่าอืม
คู่คู่เรากับคู่ณเดชน์ยายาใครหวานกว่ากันคะ
ยังไงก็ต้องเอ่อคู่พี่เขาหวานกว่าแน่นอน
<laughs> ไม่สู้เหรอเราไม่สู้เหรอ
ไม่ไม่ต้องสู้ก็ได้ <laughs> คือคือแค่เป็นอย่างที่บอกนะมันเป็นมินิมอลหน่อยครับคือหวานในแบบของเราอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดในถ้าในสายตาของคนอื่นนะผมเชื่อว่าพี่เขาน่าจะหวานกว่าเพราะประสบการณ์พี่เขามีมากกว่า
ไปขอเคล็ดลับความหวานจากคุณณเดชน์ไหมครับ
ไม่เลยครับ <laughs> ยังไม่ได้ขอเลยครับเพราะว่าเขาก็มีแบบเซลล์เชียร์แต่เหมือนเขาก็รู้แหละว่าแบบอาจจะแบบแซวผมมากไม่ได้เพราะเดี๋ยวผมจะเขินจะทำอะไรไม่ถูกเขาก็เหมือนยืนดูอยู่ห่างๆถ่ายรูปให้ประมาณนี้ครับ
เออ
พายเขารู้ไหมวันนี้เราจะมาสารภาพรักเขาผ่านสื่อ
เราต้องบอกเขาก่อนไหมคะ
เออเขารู้ไหมไม่ได้บอกเขาครับ
เออ
แต่แต่ผมก็ผมก็รู้ครับว่าวันนี้ผมจะต้องคุยกับพี่ๆครับผมก็ดีใจที่ได้พูดครับ
เจมว่าสถานะต่อไปที่เราจะแบบขยับให้เขาอีกอะไรอย่างเงี้ยมันมันจะต้องมีเหตุการณ์พิเศษไหมคะหรือว่าก็ ไปเรื่อยๆแบบ
ไปไปเรื่อยๆเลยครับคือคืออย่างที่บอกว่าเราไม่เราอาจจะไม่ได้ใช้คำว่าแบบเออหลายคนอาจจะถามว่าแฟนไหมอะไรเงี้ยเราอาจจะแบบไม่รู้ว่าจะใช้คำนั้นได้ได้ไหมแต่คือเราก็ใช้คำอื่นเพราะว่าเรารู้สึกว่าเนี่ยมันตรงกับความรู้สึกของเรามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยคือครับผม
ที่บอกว่าบอกผู้ใหญ่คือบอกผู้ใหญ่ที่ฝ่ายน้องด้วยไหมคะ
บอกครับ
อืม
บอกบอกครับบอก
แสดงว่าวางวางรากฐาน
กรอบ
วางรากฐาน
ก็บอกเพราะว่าคือเราจะขยับความสัมพันธ์ <laughs> ไปดูแลแบบคนคนหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็ต้องบอกเอ่อเอ่อผู้ใหญ่ฝั่งเขาด้วยแล้วก็ฝั่งเราแล้วก็ผู้ใหญ่อย่างที่บอกคือรอบข้างในการทำงานอะไรเงี้ยทุกคนก็ควรจะต้องรับรู้ตรงนี้ด้วย
อืม อืม
ใจไม่อยู่ๆไปบอก นั้น
เออเขาไม่ตกใจครับคือเขาก็ดีใจที่เราได้เราพูดกับเขาตรงๆ
อืม
อืม
แบบตรงไปตรงมาแล้วก็เอ่อคิดยังไงก็พูดแล้วก็ คิดแบบพยายามทำให้ทุกอย่างมันธรรมชาติที่สุดนะครับ
อืม
คือ
รู้สึกเออเจมส์รู้สึกตัวเองไหมว่าตอนนี้เจมส์เป็นสุภาพบุรุษมากๆมีความสุภาพบุรุษแบบ
ผมไม่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่ว่าผมรู้สึกว่าแบบ
เออ
เราจริงใจกับความรู้สึกของตัวเองครับเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกเมื่อไหร่ที่เราคิดว่าใช่เราก็จะบอก
อืม อืม
แต่ถ้ามันยังไม่ใช่หรือลังเลเราก็ไม่กล้าพูดได้เต็มได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่าง
พี่
อืม
เงี้ยครับ
เจมส์ขออนุญาตถามคืออันนี้นานหรือยังกับการขยับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ครับ
ครับ เอ่อประมาณช่วงเอ่อต้นปีนี้ครับต้นปีนี้ใช่ที่ที่มีที่มีแบบ
อืม
moment นี้แต่ว่าเราไม่ได้เจอกันเลยนะ
เออ
<laughs> เราไม่ได้เจอกันเลยใช่ครับแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับคือมันไม่ได้แค่แบบทีเดียวแล้วมันจะรู้เลยมันต้องค่อยๆแบบคุยกันดูแล้วกว่าจะได้คุยกับเอ่อผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
เจออีกทีคงออกงานคู่อย่างนี้ป่ะคะ
ก็หวังว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปทำงานกับน้อง
เออ
ใช่เพราะว่า ช่วงนี้เขาก็ยุ่งอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยได้เจอครับผม
เออ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขายออกไปอีกแล้ว
โอเคใครออกอีกหนึ่งคน
ดีใจที่ไม่โสดนะคุณเจมส์
ขอบคุณครับ
เออ
รับเลยว่าพายคือคนพิเศษของเขา